สวัสดีครับ นักเรียนชั้นอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกคนนะครับ ในวันนี้ เรามาเจอกับคุณครูนะครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ คุณครูชื่อคุณครูปิยทัศน์วิชิตแย้มนะครับ จะมาสอนน้อง2วิชาด้วยกันก็คือ1นะครับ วิชาพละศึกษาและ2นะครับ วิชากิจกรรมกลางแจ้ง ซึ่งในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในชั่วโมงพละศึกษานะครับ ในเรื่อง การเคลื่อนไหวให้เหมาะสมกับวัย นะครับ ซึ่งในการเรียนครั้งนี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะประกอบด้วย2กิจกรรมด้วยกันก็คือ1นะครับ การเดินถอยหลังต่อเท้าให้เป็นเส้นตรง และ2นะครับ การกระโดดขาเดียวอย่างต่อเนื่องนะครับ และในกิจกรรมนั้นนะครับ เราจะทำกันอย่างไรนั้น ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะปฏิบัติกิจกรรมทางพละศึกษาทุกครั้งนะครับ เราต้องทำการอบอุ่นร่างกายหรือการยืดกล้ามเนื้อก่อนนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ นักเรียนอนุบาล 3นะครับ ในวันนี้ก่อนที่เราจะปฏิบัติกิจกรรมทางพละศึกษานะครับคุณครูจะใช้การอบอุ่นร่างกายนะครับหรือการยืดกล้ามเนื้อ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรื่องการแตะสลับก็แล้วกันนะครับนักเรียนพร้อมหรือยังครับเมื่อพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มการอบอุ่นร่างกายกันครับ ให้นักเรียนยืนกลางขาพอประมาณนะครับ ไม่ต้องกว้างเกินไป โดยที่ใช้มือด้านขวานะครับ ให้ดูก่อนนะครับ เอื้อมแตะ ขาไม่งอนะครับ เอื้อมแตะปลายเท้าด้านซ้าย นะครับ เสร็จแล้วเงยขึ้นมา ใช้มือซ้าย เอื้อมแตะปลายเท้าด้านขวา อย่างนี้เรียกว่าแตะสลับนะครับ เดี๋ยวเราจะทำทั้งหมด10ครั้งต่อเนื่อง2ชุดนะครับ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วยกมือขวาทุกคนนะครับ พร้อมแล้ว1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ อ้าว เป็นการคิดครับ เตรียมตัวชุดที่2นะครับ ยืนกลางขาออกมา รอบนี้เราจะเริ่มที่มือซ้ายก่อนบ้าง ให้ทุกคนยกมือซ้ายขึ้นมา เมื่อพร้อมแล้ว3 2 1พร้อมเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10ครับ ยืนเท้าชิดไว้นะครับสำหรับ นะครับใครที่ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมเหมือนครูตอนนี้ให้นั่งลงได้แล้วครับ กิจกรรมที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับมี2อย่างด้วยกัน นะครับก็คือ1การเดินต่อเท้าแบบถอยหลัง นะครับ และ2การกระโดดขาเดียวแบบต่อเนื่อง นะครับเรามาเริ่มแบบที่1กันก่อนนะครับ เขาบอกว่ากิจกรรมนี้คือการเดินถอยหลัง นะครับกิจกรรมที่คุณจะทำให้ไป ต่อไปนี้มันคือการเดินไปข้างหน้า นี่คือการเดินไปข้างหน้า แล้วการเดินถอยหลังเป็นยังไงล่ะการเดินถอยหลังก็คือการที่เราหันหลังให้เป้าหมายนะครับแล้วก้าวเท้าไปด้านหลัง แบบนี้เรียกว่าเดินถอยหลัง นะครับต่อไป กิจกรรมบอกว่า ให้เราใช้การเดินต่อเท้าการเดินต่อเท้าเป็นยังไงการเดินต่อเท้าก็คือการใช้เท้าเนี่ยไปชิดส้นเท้าอีกข้าง นะครับให้เป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นเราจะใช้การทรงตัวนะครับการใช้สายตานะครับให้สัมพันธ์หรือประกอบกับการก้าวเท้า นะครับ อย่างนี้นี่คือการเดินต่อเท้าให้เป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นตาเราเนี่ยต้องดูที่เท้าของเราอยู่เสมอ นะครับและใช้การทรงตัวประกอบอีกอย่างหนึ่ง นะครับ กิจกรรมบอกอีกอย่างว่า ให้เราเนี่ย ไม่ ให้เราเนี่ยห้ามกางแขนนะครับหรือไม่กางแขนเพราะฉะนั้น การกางแขนเนี่ยมันจะช่วยให้การทรงตัวดีขึ้นแต่ถ้าจะให้มันดีขึ้นจริงๆนะครับเราต้องไม่กางแขนเพื่อให้การทรงตัวของเรายากขึ้นเมื่อเราฝึกอะไรที่ยากขึ้นความสามารถของเราจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแต่รอบแรกเนี่ยคุณครูจะให้น้องกางแขนก่อน นะครับเพื่อทุกคนจะได้ทำได้แล้วเมื่อกางแขนได้แล้วรอบต่อไปนะครับเราจะไม่กางแขนแต่ครูจะให้น้องใช้ท่าการกอดอก นะครับ เพื่อเป็นการทรงตัวที่ดีขึ้นนะครับรอบแรกเราจะกางแขนก่อนนะครับให้ทุกคนเนี่ยทำพร้อมกันสำหรับคนที่นะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่นะครับ พอที่จะฝึกปฏิบัติพร้อมคุณครูสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย นะครับไม่มีพื้นที่ปฏิบัติให้น้องดูไว้เฉยๆก่อนหลังจากดูคลิปเสร็จแล้วค่อยหาพื้นที่นะครับที่เหมาะสมที่ปลอดภัยหรืออยู่ใต้ การดูแลของผู้ปกครอง นะครับแล้วฝึกปฏิบัตินะครับ สำหรับใครพร้อมนะครับให้ฝึกปฏิบัติพร้อมกันเลยนะครับให้ยืนเท้าคู่ก่อน พร้อมกางแขนนะครับรอบนี้ครูให้กางแขนก่อนนะครับเสร็จแล้วให้ใช้หน้าเราเนี่ยก้มมองที่เท้าตนเองพร้อมยกเท้าอีกข้างไปต่อที่ส้นเท้า นะครับ ต่อไปใครได้แล้วทำแบบต่อเนื่องได้เลยนะครับ ของคุณครูก็จะท บนเส้นเพราะมันมีข้อกำหนดว่าให้เป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นตาเรามองอย่างอื่นไม่ได้นะครับตาเรามองต้องมองที่เท้าเราเท่านั้น เห็นไหมครูบาเสร็จแล้ว ทีนี้ทำกลับยังกางแขนเหมือนเดิมนะครับ น้องครูยังให้น้องกางแขนเหมือนเดิมนะครับ ตาก้มมองที่เท้าตัวเอง นะครับยกเท้าแล้ววางไว้ที่ส้นเท้าอีกข้างหนึ่งยกเท้าด้านหน้าวางที่ส้นเท้าด้านหลังยกเท้าด้านหน้าวางที่ส้นเท้าด้านหลัง ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่างตัวอย่างง่ายๆอย่างนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่ามันจะอันตราย นะครับในกิจกรรมนี้ ต่อไป เราจะเอาจริงกันแล้วรอบต่อไปเราจะไม่ใช้การกางแขน นะครับรอบต่อไปเราจะใช้การกอดอก นะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้มันจะยากขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นในการวางเท้าแต่ละครั้งไม่ต้องรีบค่อยๆวางนะครับ วางเสร็จแล้วทรงตัวให้ได้ก่อนถึงจะยกเท้าข้างต่อไปไปวาง ไม่ต้องรีบนะครับ ใช้การทรงตัว ยกเท้าด้านหน้าวางที่ส้นเท้าด้านหลัง ยกจากปลายเท้าด้านหน้าวางที่ส้นเท้าด้านหลัง ทำสืบต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ที่สำคัญนะครับ ห้ามล้มใช้การทรงตัวไม่ต้องรีบค่อยๆทำนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ทำกันได้หรือเปล่า นะครับ ครั้งแรกหลายคนอาจจะล้มครั้งแรกหลายคนอาจจะเอาเท้าไปค้ำซ้ายบ้างขวาบ้างไม่เป็นไรครับนั่นเป็นเรื่องปกติ ถ้าน้องอยากจะทำคล่องต้องอาศัยการฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับต่อไปกิจกรรมที่สอง กิจกรรมที่สองเขาบอกว่าให้กระโดดขาเดียว นะครับ ให้กระโดดขาเดียวอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตการกระโดดขาเดียวก่อนนะครับการกระโดดขาเดียวก็คือการใช้ขาแค่ขาเดียว ยืนบนพื้น นะครับ แล้วกระโดด ไปข้างหน้า แล้วยังใช้ขาเดียวค้ำไว้อยู่อันนี้เรียกว่ากระโดดขาเดียว แล้วยังไงเรียกว่ากระโดดต่อเนื่องการกระโดดขาเดียวต่อเนื่องก็คือการกระโดดมากกว่า1ครั้งขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับโดยที่ไม่ใช้สองขาค้ำนะครับครูจะกระโดดให้ดู2จังหวะก่อนนะครับน้องยังไม่ต้องทำตามครูนะครับอันนี้ดูก่อนนะครับ เมื่อยืนขาเดียวได้แล้ว1จังหวะ2จังหวะ อย่างนี้เราเรียกว่าการกระโดดขาเดียวต่อเนื่อง นะครับต่อไป ครูจะเพิ่มให้มันยากขึ้น ครูจะลอง3จังหวะ ซึ่งคนแต่ละคนเนี่ย ทำได้ไม่เหมือนกัน บางคนได้2จังหวะบางคนได้3จังหวะบางคนได้มากกว่านั้นเขาเรียกว่าความแตกต่างระหว่างบุคคล ซึ่งน้องเองบางคนอาจจะได้2จังหวะถามว่าอยากจะได้มากกว่า2จังหวะได้ไหมได้เช่นเดียวกันแต่ต้องอาศัยการฝึกซ้อม รอบนี้ ครูจะทำ3จังหวะนะครับขอแค่ดูอย่างเดียวก่อนนะครับ1 2 3นะครับการกระโดดที่สำเร็จที่ถูกต้องก็คือเมื่อกระโดด สิ้นสุดจังหวะสุดท้ายแล้ว ต้องสามารถยืนด้วยเท้าเดียวของตัวเองให้ได้ นะครับ อ้าวต่อไปเราจะมาทำพร้อมกัน นะครับ เริ่มจากจังหวะเดียวก่อน จังหวะนะครับเริ่มจากจังหวะก่อนนะครับยืนด้วยเท้าเดียวของตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วย่อตัวลงไป แขนสร้างจังหวะพร้อมกระโดด และยืนให้ได้ อย่างนี้ นะครับ ต่อไป2จังหวะ พร้อมครับ ยกขาเตรียมตัวไว้ย่อตัวแกว่งแขน2จังหวะนะครับ1 2เสร็จแล้วยืน ทรงตัวให้ได้นะครับอย่างนี้เรียกว่า2จังหวะสุดท้าย3จังหวะ พร้อมนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ1 2และ ทรงตัวให้อยู่ครับ เมื่อได้สันวะอย่างนี้แล้ว สุดท้ายคุณมีเกมให้น้องเล่น เป็นเกมบันทึกสถิติของตัวเราเอง นะครับ บันทึกสถิติยังไง ให้ตัวเราเนี่ยกระโดดจังหวะ ต่อเนื่องโดยใช้ขาขาเดียวให้ได้มากที่สุด นะครับตัวอย่างเช่นคุณครูกระโดดได้1 2 3 คุณครูได้5 ครั้ง นะครับ และน้องล่ะครับ จะได้กี่ครั้งขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมของน้องเอง ถ้าน้องฝึกซ้อมบ่อยๆบางคนอาจจะได้เกิน10 ครั้ง บางคนอาจจะได้20 ครั้ง แล้วแต่การฝึกซ้อมของน้องเองนะครับฝึกซ้อมบ่อยฝึกซ้อมเยอะ ประสิทธิภาพในการปฏิบัติกิจกรรมก็ดี นะครับแต่ถ้าน้องขาดการฝึกซ้อม การปฏิบัติกิจกรรมของน้องเนี่ย ผลที่ออกมามันก็จะไม่ดีและเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายอุบัติเหตุด้วย นะครับ สำหรับวันนี้ ก่อนที่เราจะจากกันไป อย่าลืมนะครับล้างมือให้สะอาดก่อนน้องรับประทานอาหารหรือก่อนดื่มน้ำทุกครั้ง สำหรับวันนี้คุณครูลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ